สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทางบ้านนะครับ มาพบกับคุณครูต้นอีกแล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์สุดท้ายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่สองนี้นะครับ อ่า สัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ของการสอบปลายภาคเรียนนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีหน้าก็จะขึ้นป สาม แล้วนะครับ ปีนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทบทวนกันเลยดีกว่านะครับ ในบทที่เจ็ดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณนะครับ อ้าว พร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ สองคูณห้าได้ผลคูณเท่ากับ สอง ห้า
สองห้าสิบค่ะ
เก่งมากครับ สอง ห้า สิบครับ อ้าว เติมเลยครับ สอง ห้า สิบ นะครับ สองเท่าของสิบ
ข้อสิบ
อ้าว สองเท่าของสิบครับ สี่ ห้า
สี่ห้ายี่สิบค่ะ
ยี่สิบ เก่งมากครับ ต่อไปครับ ห้า แปด
ค่ะ
ห้า แปด สี่สิบ มากครับน้องเดียครับ อ้าว ข้อต่อไปเลยนะครับ สอง แปด สอง แปด สิบหก
แปด
อ่า
หก
เก่งมากครับ ต่อไปครับ สี่ แปด
สี่แปดสามสิบสองค่ะ
เก่งมากครับ สามสิบสอง ครับ และ แปด แปด
แปดแปด หกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่ เก่งมากครับ อ่า อ่า เด็กเห็นแพทเทิร์นไหมครับ สิบหก สองเท่าของสิบหก คือ สามสิบสอง ใช่ไหมลูก สองเท่าของ สามสิบสอง คือ หกสิบสี่ นะ นะครับ อ้าว ต่อไปครับ สอง สี่ แปด สองเท่าของแปดครับ
สี่
สิบหก
สอง สิบหกค่ะ
อ่า สิบหก ครับ และสองเท่าของสิบหก
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสอง เก่งมากครับ อ้าว ต่อไปครับ สอง เก้า สอง เก้า สิบแปด อ่า สี่ เก้า สี่ เก้า เท่าไหร่นะ
สี่ สามสิบหกค่ะ
สามสิบหก เก่งมากครับน้องเดียครับ และสุดท้ายครับ เก้า แปด
เก้าแปดเจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสอง เก่งมากครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก่งจังเลยนะครับ อ้าว ข้อต่อไปครับ สองเท่าครับ สองเท่าของสาม สาม สอง
สามสองหก
สาม สอง หก ครับ หก สอง
หกสองสิบสองค่ะ
สิบสอง ครับ และสองเท่าของสิบสอง หรือว่า สิบสอง สอง
สองสองยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ดังนั้น สองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด ดังนั้นใส่ช่องสุดท้ายก็คือแปด ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปครับ สองเท่าของเจ็ดครับ น้องเดียครับ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ สองเท่าของสิบสี่ ยี่สิบแปด
สอง
ครับและสองเท่าของยี่สิบแปด ห้าสิบหกเออห้าสิบหกนะข้อนี้มักจะออกสอบบ่อยๆครับน้องเดียครับอืม
สี่
ต่อไปครับดังนั้นก็ต้องเจ็ดแปดห้าสิบหกนะครับ ไม่ยากเลยเนาะสำหรับการคูณนะครับ อ้าวข้อต่อไปนะครับ เติมจำนวนที่หายไปในแต่ละแถวและแต่ละหลักให้สัมพันธ์กันกับผลคูณที่กำหนดให้ ห้าคูณเราได้สิบห้านะ
คูณสามค่ะ
ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าครับต่อไปครับ สามคูณอะไรได้สามเอ่ย
สามคูณหนึ่งค่ะ
อ่าสามหนึ่งสามครับอ้าวต่อไปครับเอแล้วหนึ่งคูณอะไรได้สี่แล้วเนี่ย
หนึ่งคูณ หนึ่งคูณสี่
อ้าวหนึ่งคูณสี่ต้องครับเพราะฉะนั้นห้าสี่ได้ได้ผลคูณเท่ากับยี่สิบนะครับอ้าว ต่อเลยนะน้องอูสวัสดีครับน้องอูสวัสดีครับ อ่า มาแล้วมาแล้วดีใจจังเลยอ้าวต่อเลยนะครับน้องเดียครับหกคูณอะไรได้เท่ากับสิบแปดครับ
หก
หกคูณ
หกสามค่ะ
อ่าหกสามสิบแปดอ้าวแล้วหกคูณอะไรได้หกแล้วเนี่ยก็คือ
หก
หนึ่งนั่นเองอ่าแล้วหนึ่งคูณอะไรได้ศูนย์ลูก
คูณหนึ่ง ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก่งมากครับอ้าวต่อเลยนะ ศูนย์คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ใช่ไหมลูก อ่าศูนย์คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ครับแต่เราก็จะเป็น
ค่ะ
แปดคูณอะไรเท่ากับ แปดนะเนี่ย เอ๊แล้วแปดคูณอะไรได้แปดนะแปดครับอ่าแปดหนึ่ง
แปด แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปดครับอ่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็
ก็
ตรงนี้ถูกหรือผิดใส่หนึ่งตัวนี้ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกหรือผิดว้าว ถูกหรือผิดเนี่ย
อีถูกถูกถูก
ผิดอ่าผิดสิคุณแหมต้องใส่แปดตรงนี้สิครับอ้าวแปดครับ แปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง แปดใช่ไหมโลกอ่าข้อนี้ก็มักจะออกข้อสอบบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับอืม อ้าวต่อเลยนะ ข้อที่สี่ครับนะเขียนผลคูณของหลักการคูณด้วยสิบจากนั้นใช้คุณสมบัติการสัมพีตัวตั้งกับตัวคูณอ้าว เจ็ดสิบคูณเจ็ดเท่ากับ เจ็ดสิบดังนั้น อุ้ยอุ้ยระวังครับ ดังนั้น สิบคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ดสิบสัมพีการคูณครับก็ต้องเป็น เจ็ดคูณสิบเท่ากับ เจ็ดสิบ
เจ็ด
นี้นะครับอ่า ต่อไปหกคูณสิบครับน้องเดียครับหกคูณสิบเท่ากับ
หกคูณเท่ากับหกสิบค่ะ
หกสิบอ้าวใช้คุณสมบัติของการสลับที่การคูณสิครับก็จะได้ สิบคูณหกเท่ากับหกสิบสลับที่การคูณก็จะได้ หกคูณสิบเท่ากับ หกสิบอ่าไม่ยากเลยนะครับ น้องอู๋ลองทำดูสิครับลูกต่อไปครับสิบคูณห้าครับเท่ากับ
สิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบแล้วก็สิบ
ห้าสิบครับอ่าสิบคูณห้า
ห้าสิบ แล้วก็ห้า เท่ากับ
เก่งจังเลยครับน้องเดียครับอ้าวห้าคูณสิบ เท่ากับ ห้าสิบอ้าวไม่ยากเลยนะครับสำหรับ การสลับที่การคูณนะครับ งั้นเราไปต่อในหน้าที่สองเลยดีไหมพวกเราอ้าวนะครับ
ค่ะ
ระบายสีหน้าวิธีคิดที่นักเรียนนำมา ใช้ในการหาผลคูณของโจทย์ที่กำหนดให้จากนั้นเติมคำตอบลงในช่องว่างครับอ้าว หกหก หกหก
ข้อสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับอ้าวข้อสุดท้ายนะครับห้าหกสามสิบแล้วเติมด้วยหกนะครับเพราะฉะนั้นผลคูณเท่ากับ สามสิบหกอ่าต่อไปครับสามหกสิบแปดอ้าวใส่สิบแปดก่อนเอ๊ มีวิธีการหาผลคูณได้ยังไงครับ ข้อที่หนึ่งสามห้าสิบห้าแล้วบวกด้วยห้า
เท่าของหก
ยี่สิบ อ่า สองเท่าของหกเหรอ
ค่ะ
หกหกสามสิบหกวายเกินครับน้องเดียครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะอ่าข้อนี้ไม่ใช่อ้าว
ค่ะ
ข้อนี้ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ
ข้อสองค่ะ
สาม ครับสามห้าสิบห้าบวกด้วยหนึ่งคูณสามเท่ากับสิบแปดพอดีนะครับอ่าฉะนั้น ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนะครับอ้าวต่อไปครับ เก้าหก
ห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่อ่าเก้าหกห้าสิบสี่เอ๊ะจะได้ข้อไหนนะ ห้าเก้าสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกด้วยหนึ่งคูณเก้าเท่ากับห้าสิบสี่พอดีเลยนะครับอ่าข้อนี้ไม่ยากนะครับ อ้าวต่อไปครับเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณและใช้เครื่องหมาย question mark แทนจำนวนที่ไม่ทราบค่า จากนั้นหาคำตอบอ้าว นายกับเพื่อนอีกห้าคนวิ่งรอบสนามวันละสามรอบ นายจะวิ่งได้กี่รอบในสามวันอ่าเพื่อนห้าคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นนะครับ สามวันครับอ่าวันละสามรอบ สามคูณสามเท่ากับ
เก้า
จำนวนใดเพราะฉะนั้นคำตอบคือเก้าถูกต้องครับต่อไปครับ นักเรียนเจ็ดคนมีริบบิ้นคนละเจ็ดเมตร ริบบิ้นสามเมตรเป็นสีเขียวริบบิ้นทั้งหมดยาวรวมกันเท่าใดอ้าวเจ็ด คูณเจ็ดเท่ากับจำนวนใดครับน้องเดียครับ เจ็ดเจ็ด
สี่สี่สิบหก
น้องอูเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองสี่
เจ็ดเจ็ด
สี่สิบเก้าค่ะ
อ้าวเก่งมากครับเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าครับ
ลืมเปิดไหม
อ้าว ทันไหมเอ่ยน้องเดียทันไหมเอ่ยน้องอูทันไหมครับ
ทัน
เก่งมากอ้าวข้อที่เจ็ดแล้วนะอ้าว ระบายสีในตารางให้สัมพันธ์กับจำนวนที่กำหนดจากนั้นเติมชุดความสัมพันธ์ของการคูณและการหารอ้าวอะไรครับกี่แถวครับลูกน้องเดีย กี่แถวเอ่ย แปดแถวแถวละสี่ครับเออแปดแถวแถวละสี่นะ
แปดแถว อืม
ไปกันเลยครับ หนึ่งโอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวแปดแถวครับแถวละสี่ครับน้องอูครับ อ้าว แปดแถวแถวละสี่ สี่แปด
สี่แปดสามสิบสอง
สี่แปด สามสิบสองครับสำหรับที่การคูณครับ สี่คูณแปดเท่ากับ
สาม
สามสิบสองเขียนในรูปของการหารก็จะได้
สามสิบสอง สามสิบสองหาร
สามสิบสองหาร
แปดค่ะ
หารแปดอ่าหารแปดเท่ากับสี่และ สามสิบสองหารสี่เท่ากับ
แปดค่ะ
แปดเก่งมากครับอ้าวข้อต่อไปครับ สี่แถวแถวละเก้าอ้าวสี่แถวแถวละเก้าครับ อ้าวไปกันเลยครับสี่แถวแถวละเก้าครับน้องอูครับ อ้าว หนึ่งสองสามสี่อ้าว และไปอีกเก้าใช่ไหมครับ อ้าวแถวละสี่ครับ
เออ
แล้วไปอีกเก้าอ้าวได้แค่นี้เนาะ
ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง อืม อือฮึ เลขสิบนะ
อ้าว
เราเรียนเลขสิบ
ครับสี่เก้า
สี่เก้าสามสิบหกค่ะ
สามสิบหกครับสี่เก้าสามสิบหกสำหรับที่การคูณก็จะได้เก้าคูณสี่เท่ากับ
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกเขียนในรูปของการหารก็จะได้ สามสิบหกหาร
สาม หก
หารหารอะไรก่อน
สามสิบหารสี่ หารสี่
อ้าวสามสิบเก้าหารสี่เท่ากับ เก้าและ
เก้าค่ะ
สามสิบหกหารเก้าเท่ากับ
หก หารเก้าเท่ากับสี่ค่ะ
เก่งมากครับอ้าวต่อไปครับ เก้าแถวแถวละแปดอ้าว เก้าแถวแถวละแปดครับ อ้าว เก้าแถวแถวละแปดอ้าวเก้าแปด
เก้าแปดเจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองครับเก้าแปด
อะไรอยู่
เจ็ดสิบสองอ้าวสลับที่การคูณครับ
อะไร
แปด
อ่า
เก้า
แปด เก้าเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเก่งมากครับอ้าวเขียนในรูปของการหารครับ เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองหารเก้าค่ะ
อ้าวเจ็ดสิบสองหารเก้าเท่ากับ
เท่ากับแปดค่ะ
เก่งมากครับและเจ็ดสิบสองหารแปดเท่ากับ
แปดเท่ากับเก้าค่ะ
เก่งมากนะครับ อ้าวต่อไป เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
น้องอูเสร็จหรือยังครับโลกเสร็จแล้วนะครับ
เจ็บแล้ว
อ้าว ข้อต่อไประบายสีลงในช่องหน้าวิธีคิดที่นักเรียนสามารถนำไปใช้หาผลหารได้ดีที่สุดอ้าวเก้าหารศูนย์
อืม
เก้าหารศูนย์อะไรนะจำได้หรือเปล่า
ศูนย์ได้
เก้าหารศูนย์ เป็นไปไม่ได้ถูกต้องครับน้องเดียครับเก้าหารศูนย์เป็นไปไม่ได้นะครับ อ่าต่อไปครับศูนย์หารสี่
เป็นศูนย์ค่ะ
อ่าจะต้องเป็นศูนย์เยี่ยมเลยอ้าวต่อไปครับ หนึ่งหารศูนย์
เป็นไปไม่ได้
หนึ่ง
เป็นไปไม่ได้ถูกต้องครับเอ๊ะแล้วศูนย์หารศูนย์ล่ะ
ไปไม่ได้
ศ
ศูนย์หาร
ูนย์หารศูนย์
เป็นศูนย์
ศูนย์หารศูนย์
จะ
มันเป็น
คืออะไรครับ
ต้องเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ศูนย์หารศูนย์คือ
ข้อศูนย์ค่ะ
ศูนย์หารศูนย์คือ อ่าศูนย์หารศูนย์ก็คือไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับถ้าศูนย์หารศูนย์นะ
ศูนย์
อ่าถ้าศูนย์หารศูนย์เนี่ยไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับอ่าเพราะว่ามันไม่มีคำตอบใช่ไหมลูกอ่า นะครับ อ้าวต่อไปเลยในหน้าที่ สามนะครับข้อที่เก้าครับเติมคำตอบลงในช่องว่างพร้อมทั้งแสดงวิธีคิดอ่าเราใช้ เครื่องหมาย question mark สำหรับตัวที่ไม่ทราบค่านะครับครับครับอ้าวต่อเลยครับ ห้าสิบสี่หารเก้า เขียนวิธีนะครับ ห้าสิบสี่หารเก้าครับ ห้าสิบสี่ หารเก้าเท่ากับ จำนวนใดอ้าว ผันกับการคูณครับ เก้าคูณ อะไรเอ่ยเท่ากับ ห้าสิบสี่ครับ เก้าคูณอะไรเอ่ยเท่ากับห้าสิบสี่น้องเดีย
กำลังเขียนอยู่ค่ะ
ตรงเก้า แบบล้วน
เก้าหกค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นคำตอบคือหกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับหกหารหนึ่งอ้าวหกหารหนึ่งครับ หกหารหนึ่งเท่ากับ จำนวนใดนี่แน่ใส่ไปเลยครับอ่าสำหรับที่การคูณครับ
อืม
หนึ่งคูณ อะไรเอ่ยเท่ากับหกครับ หนึ่งคูณอะไรเอ่ยเท่ากับหกครับ
ก็หกหนึ่งหกนี่คะ
อ่า ก็หกนั่นเองครับถูกต้องครับน้องอูครับน้องเดียครับ ต่อไป ยี่สิบเอ็ดหารสามเท่ากับจำนวนใดเราก็ผันกับการคูณเลยนะครับ สามคูณ อะไรเอ่ยได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สามคูณอะไรนะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดครับ
สามเจ็ดค่ะ
อ่าสามเจ็ดเก่งมากเพราะฉะนั้นคำตอบคือเจ็ดนั่นเองนะครับอ้าวต่อไปครับ สี่สิบเก้าหารเจ็ดเท่ากับ จำนวนใดใส่ question mark ไปก่อนเพราะว่าเราไม่ทราบค่าใช่ไหมครับต่อไปผันกลับการคูณครับ เจ็ดคูณอะไรเอ่ยเท่ากับ สี่สิบเก้า
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เก่งมากครับน้องเดียครับเจ็ดเจ็ดครับสี่สิบเก้าครับอ้าวต่อไปครับ ให้นักเรียนเขียนประโยคการคูณและการหารจากนั้นเติมคำตอบลงในช่องว่างเราก็จะใช้ question mark เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวที่ไม่ทราบค่าใช่ไหมลูกอ้าว นักเรียนสิบแปดคนถูกแบ่งเป็นทีมทีมละหกคนจะแบ่งได้กี่ทีมอ้าวแบ่งได้กี่ทีมครับก็ หก คูณอะไรเอ่ยเท่ากับสิบแปดครับน้องเดียครับ อย่างในเรื่องของการหารก็จะได้ สิบแปด หาร หก หกคูณอะไรเอ่ยเท่ากับสิบแปด
สามค่ะ
อ่าคำตอบคือสามถูกต้องครับน้องเดียครับเก่งมากครับ น้องอูทันไหมลูก ทันนะข้อที่สองครับในแต่ละห่อมีถ่านไฟฉายหกก้อน ฝนซื้อถ่านไฟฉายมายี่สิบสี่ก้อนฝนซื้อถ่านไฟฉายมากี่ห่ออ้าว ก็ หกคูณอะไรเอ่ยได้ยี่สิบสี่ หารกลับครับเขียนเรื่องของการหารก็จะได้ ยี่สิบสี่หาร หกเท่ากับจำนวนใด
สี่ค่ะ
อ้าวเก่งมากครับ นี่เยี่ยมเลยนะครับ ต่อไป อ้าวหาปริมาตรของหอคอยในแต่ละภาพเติมปริมาตรลงในช่องว่างจากนั้นวงล้อมรอบรูปปริมาตรที่น้อยกว่า อ้าวเดี๋ยวก่อนจำสูตรได้หรือเปล่านะ สูตรว่าไงนะ ยอด คูณ ชั้นเห็นไหมลูกอ้าวยอดคูณชั้นครับอ้าวเรามาดูภาพแรกครับ ยอดของปริของหอคอยนี้มีเท่าไหร่ครับน้องเดียครับ ยอดมีเท่าไหร่นะ
ยอดมีอยู่
หนึ่ง สอง สาม
มีอยู่สี่ค่ะ
สี่อ้าว ยอดมีสี่ครับอ้าวยอดมีสี่ คูณชั้นครับมีกี่ชั้นครับน้องเดียครับ น้องเดียมีกี่ชั้นลูก
มีสามชั้นค่ะ
อ่ายอดมีสามชั้นเพราะฉะนั้นสามสี่
โอเค
สองค่ะ
สามสี่สิบสองครับเพราะฉะนั้นได้ทั้งหมดสิบสองลูกครับอ้าวมาดูด้านนี้ครับยอดมีเท่าไหร่ครับน้องอูครับ น้องอูยอดมีเท่าไหร่ลูก ยอดมีเท่าไหร่
ยอดเลย ยอดเลย
ยอดมีเท่าไหร่ครับน้องเดีย
ยอดมีอยู่สิบค่ะ
อ้าวยอดมีอยู่สิบครับมีกี่ชั้นครับน้องอูครับ
มีสองชั้น
อ่ามีสองชั้นเพราะฉะนั้นสิบคูณสองได้เท่ากับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเก่งมากครับ ยี่สิบลูกครับเพราะฉะนั้นวงล้อมรอบปริมาตรที่น้อยกว่าครับอ่าที่น้อยกว่าก็คือ
หนูทำเสร็จหมดแล้ว สองเสร็จแล้ว
สิบสองนั่นเองเก่งมากครับอ้าวต่อไปข้อที่สองครับ มีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่
บนหอคอยมียอดเท่าไหร่เอ่ย
มีอยู่ สิบสองค่ะ
อ่ายอดมีสิบสองครับมีกี่ชั้นครับ
มีอยู่สองชั้นเป็นสิบสี่ค่ะ
อ่ามีสองชั้นมียี่สิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นยี่สิบสี่ลูกอ้าวฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้มียอดเท่าไหร่ครับน้องอูครับ ยอดมีเท่าไหร่เอ่ย
เดียว
ยอดมีเท่าไหร่ อูเขียนเลย หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอ้าวมียอดเท่าไหร่ครับ เก้านะครับ
มีเก้า
เออมีกี่ชั้นครับน้องอูครับ มีกี่ชั้นเอ่ย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามมีสามชั้นนะครับ อ้าว สามเก้า สามเก้า
สามเก้ายี่สิบเจ็ดค่ะ
อ่ายี่สิบเจ็ดครับ มียี่สิบเจ็ดลูกเพราะฉะนั้นวงกลมตรงไหนเอ่ย ยี่สิบสี่
วงกลมอันแรกค่ะ
อ่าวงกลมอันแรกนะครับอ้าวต่อไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้ง แสดงวิธีคิด ฐานกล่องใบหนึ่งวางลูกบาศก์ได้เก้าลูกพอดีมีลูกบาศก์บรรจุอยู่หกชั้น จึงเต็มกล่องจะต้องใช้ลูกบาศก์กี่ลูกจึงจะเติมกล่องได้เต็มอ้าวยอดคูณชั้นใช่ไหมครับอ้าวมีอยู่เก้าครับคูณหกชั้นครับน้องอูครับน้องเดียครับน้องยิ่งคูณครับเก้าคูณหกเท่ากับ จำนวนใด
สิบสี่ค่ะ
อ้าวเก้าหกห้าสิบสี่เก่งมากครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองครับ พิมพ์ใช้ลูกบาศก์แปดสิบลูกบรรจุใส่กล่องได้เต็มพอดี ลูกบาศก์แปดลูกในแต่ละชั้นจะต้องวางลูกบาศก์กี่ชั้นจึงจะเต็มกล่องอ้าว ก็แปดสิบหารแปดใช่ไหมลูกอ้าวเท่ากับจำนวนใด
สิบ
เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
สิบค่ะ
สิบชั้นนั่นเองเก่งมากครับ น้องอูทันไหมครับ
ทาน
ทันยิ่งคุณทันไหมครับ ทันนะครับเออเราไปหน้าที่สามกันเลยนะครับอ้าวข้อนี้ครับลากเส้นแบ่งตารางออกเป็นสองส่วนจากนั้นคำนวณหาพื้นที่ทั้งหมดในช่องว่างอ้าวเด็กๆลากเส้นแบ่งครึ่งเลยนะครับ สิบแปดมาจากอะไรนะพวกเรา สิบแปดมาจากแบ่งครึ่งเลยครับแบ่งครึ่งอ้าวสิบแปดมาจาก สิบบวกแปดครับอ้าวสิบบวกแปดนะครับต่อไปครับเอาไปคูณสี่ครับ สี่คูณสิบเท่ากับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบอ้าวใส่เครื่องหมายบวกรอไว้เลยนะครับต่อไปครับสี่แปด
สี่แปดสามสิบสอง
สามสิบสองดังนั้นสี่สิบบวกสามสิบสองได้ผลบวกเท่ากับ
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองเก่งมากครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดสิบสองตารางหน่วยนะครับอ้าวไหนขอทำข้อที่สองสิครับลูกแบ่งครึ่งเลยนะครับลากเส้นแบ่งครึ่งเลยนะครับ อ้าวแบ่งครึ่งครับสิบสองมาจาก สิบบวก สองอ้าวแบ่งครึ่งเลยนะครับต่อไปครับเอาไปคูณคูณหกครับ หกคูณสิบได้
หกคูณสิบได้หกสิบค่ะแล้วก็
เออได้หกสิบครับหกคูณสองได้
แล้วก็ สอง
สิบสองครับ
บวกสิบสองเท่ากับเจ็ดสิบสอง
เพราะฉะนั้น เออเท่ากับเจ็ดสิบสองตอบ เจ็ดสิบสองตารางหน่วยเหมือนกันเลยเนาะอ้าว ต่อไปข้อที่สิบสี่ครับประมาณการคูณกันก่อนครับการประมาณการคูณต้องทำยังไงครับเด็กๆครับจำได้ไหมครับ ต้องเอาหลักหน่วยไปคูณกับหลักสิบก่อนใช่ไหมลูกอ่า
ต้องเอา
เอา สามไปคูณกับสี่แบบนี้นะครับ อ้าว สามไปคูณกับสี่ครับสามสี่
สามสี่สิบสองค่ะ
สิบสองครับอย่าลืมเติมเลขศูนย์ด้วยเนื่องจากว่าสามอยู่ในหลักสิบใช่ไหมครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อไปใช้กลยุทธ์แนวตั้ง การคูณแนวตั้งเพื่อหาคำตอบครับสี่สอง
สี่สองแปดค่ะ
อ่าสี่สองแปดใส่แปดในหลักหน่วยครับต่อไปครับสี่สามสิบ
สี่สาม
สองอ่า ต่อไปข้อที่สองครับประมาณการคูณกันก่อนครับห้าหก
หกสามสิบค่ะ
อ่าสามสิบอย่าลืมเติมศูนย์ด้วยนะครับเนื่องจากว่าหกอยู่ในหลักสิบใช่ไหมครับก็เป็นสามร้อยเนาะอ้าวต่อไปครับ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
ห้าหนึ่งห้าห้าหก
ห้าหกสามสิบค่ะ
สามสิบ แม่ครับ ยิ่งน้องอูน้องอูตอบคำถามด้วยนะครับต่อไปครับ สี่สอง
สี่สอง สี่สองแปดค่ะ
อ่าสี่สองแปดครับก็แปดสิบเนาะเอาต่อไปครับสี่แปดสามสิบสองใส่สองทด สามอ่าสี่สองหก
สองทดสาม ค่ะ
อีกนะครับต่อไปครับ สี่สอง
สองแปดบวกอีก
แปดบวกสามได้เท่าไหร่นะ
บวกอีกสามเอ็ดค่ะ
อ่าสิบเอ็ดครับ อ้าวต่อเลยครับ สามสี่ สิบสองอ่าสามสี่สิบสองครับอย่าลืมเติมเลขศูนย์นะครับเนื่องจากว่าสี่อยู่ในหลักสิบนะครับอ้าว สามห้า
สามห้าสามห้าสิบห้าค่ะ
สิบห้าใส่ห้าในหลักหน่วยทดหนึ่งไปยังหลักสิบครับอ้าวต่อไปครับ สามสี่
สามสี่สามสี่สิบสองบวกอีกหนึ่งที่ทดก็เป็นสิบสามค่ะ
เก่งมากครับน้องเดียครับเยี่ยมเลยนะครับอ้าวโหแป๊บเดียวมาถึงข้อสิบห้าแล้วนะครับ ข้อสิบห้าเหมือนกันเลยครับอ้าวเอาห้าไปคูณกับสิบก่อนใช่ไหมครับลูกห้าคูณสิบครับ นี่เท่ากับห้าสิบทบทวนเนาะ แปดสิบห้าลบห้าสิบก็เหลือ
แปดสิบ
สามสิบห้าครับอ่านะครับต่อไปครับห้าคูณอะไรเอ่ยเท่ากับสามสิบห้า
ห้า คูณอะไร ห้าเจ็ดค่ะ
อ่าห้าเจ็ดสามสิบห้าเพราะฉะนั้นสิบบวกเจ็ดได้ผลหารของแปดสิบห้าหารห้าเท่ากับ
เจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเก่งมากครับอ้าวต่อไปครับ สี่คูณสิบก่อนเลยใช่ไหมลูกสี่คูณสิบเท่ากับ สี่สิบ
สี่คูณสิบกับสี่สิบ
อ่าเท่ากับสี่สิบครับต่อไปครับห้าสิบสองลบสี่สิบก็เหลือแค่สิบสองนั่นเองนะครับต่อไปครับ สี่คูณอะไรเอ่ยได้เท่ากับสิบสองครับ
สี่สามค่ะ
สี่สามสิบสองครับดังนั้นห้าสิบสองหารสี่ได้ผลหารเท่ากับ
สามค่ะ
สิบสาม
สิบสามเก่งมากครับน้องอูน้องเดียน้องยิ่งคุณครับอ้าวต่อไป สี่สิบสองหารสามสิบมีค่าเท่ากับจำนวนใดเอาสามไปคูณสิบก่อนใช่ไหมลูกอ้าวก็เท่ากับสามสิบครับ สามสิบอ้าวสี่สิบสองลบสามสิบก็เหลือ สิบสองอ้าวได้คำตอบนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบเท่าไหร่นะ สามสี่สิบสองก็สิบสี่คำตอบก็คือสิบสี่นั่นเองนะครับ อ้าว ต่อไปต่อไปครับ เก้าสิบเอ็ดหารเจ็ดมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบใช่ไหมลูกอ่ามีค่ากับเจ็ดสิบ เก้าสิบเอ็ดลบเจ็ดสิบ
เก้าสิบเอ็ดลบเจ็ดสิบ
ก็เหลือยี่สิบเอ็ดใช่ไหมลูกอ่าต่อไปครับได้คำตอบนะครับ เจ็ดสิบ ก็สิบใช่ไหมลูกอ้าวสามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สิบสามครับน้องเดียครับอ่า ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปทันไหมเอ่ยทันเนาะลูกเนาะ
ทันค่ะ
ทันนะคะอ้าวต่อไปข้อนี้ไม่ยากเลยครับ ให้นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างครับ โยเกิร์ต
มากกว่าแล้วก็เท่ากับ
อ่า โยเกิร์ตทำไมครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่า
โยเกิร์ตน้อยกว่าเก่งมากครับน้อยกว่านะครับ อ่าน้อยกว่าครับ
เสร็จแล้ว
ต่อไปครับอาหารแมวอาหารแมวเป็นยังไงกับหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย เท่ากับอ่าอาหารแมวเท่ากับครับ
เท่ากับ
เออเก่งจังเลยหมดแล้ววันนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเออ เอาละสำหรับ การทบทวนในวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ลูกๆนะครับทั้งสามคนนะครับตั้งใจสอบนะลูกนะตั้งใจทำข้อสอบนะครับเอาเกรด C ในรายวิชาคณิตศาสตร์มาฝากคุณครูต้นด้วยนะครับอืม แล้วเจอกันตอนซัมเมอร์นะครับเอานะครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะลูกเนาะน้องเดียมีคำถามจะถามคุณครูต้นไหมครับลูก
ก็ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับน้องอูมีไหมครับลูก
ไม่มี
ไม่มีนะอ้าวขอให้โชคดีในการสอบนะครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน
บุยบุย
ซัมเมอร์นะครับ
ไปละ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะมุ ย
น้องเดียบ๊ายบายลูก อุ้ย